โอเคครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูราศีไหนต่อเนี่ยราศีกันย์นะครับ ขออภัยนะจ๊ะที่ต้องให้รอขออภัยจริงๆครับขออภัยจริงที่ต้องให้รอนานกว่าหมอดูคนอื่นนะครับผมเห็นหมอดูคนอื่นคลิปผมดูคลิปว่าโอ้ยหมอดูคนอื่นเขาลงกันไปอุตลุดแล้วนี่หว่าลงกันไปครบแล้วแต่ของผม มันช้ากว่าคนอื่นนะครับเพราะว่าเนื่องจากผม ตัวคนเดียวนะครับแล้วก็อยู่คนเดียวทำเองทำอะไรทุกอย่างคนเดียวหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับลูกค้า คุยกับลูกค้า แล้วก็ดูแลบ้านแล้วก็ต้องไปทำงานอื่นอีกนะครับผมไม่ได้ดูดวงเป็นอาชีพอย่างเดียวนะครับผมต้องทำอย่างอื่นด้วยนะครับเนื่องจากผมอยู่ที่บ้านกันแค่3คนพ่อแม่ลูกนะครับแล้วก็น้องชายผมไปอยู่ที่อื่นไปเรียนหนังสือนะครับน้องสาวก็ไปอยู่ต่างประเทศ ผมก็ต้องดูแลบ้านและ แม่ผมก็ช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ไม่สบายนะครับ ผมก็เลยเป็น หมอดูที่ ช้ากว่าคนอื่นนะครับและช่วงเวลานั้นผมก็ต้องรับลูกค้าด้วยทำให้ทุกอย่างมันปั่นป่วนไปหมดนะครับกราบขออภัยชาวราศีกันย์ด้วยแล้วก็ราศีอื่นๆด้วยนะครับถ้าได้ฟังคลิปนี้ตรงนี้ก็เข้าใจด้วยว่าทำไมมันช้าเหลือเกินนะครับ คนอื่นเข้าไปกันหมดแล้วแล้วทำไมยังต้องรอผมผมสงสัยว่าแล้วทำไม คุณต้องรอผมเนาะ เพราะอันนี้ผมไม่ได้พูดประชดนะแต่ผมเข้าใจว่า คุณรอผมเพราะว่าคุณรู้สึก อยากจะดูดวงอยากจะฟังผมพูดหรืออยากอะไรผมไม่ได้แบบหลงตัวเองนะแต่ว่าผมก็ ขอบคุณมากๆที่รอฟังผมนะครับผมนี่ไงผมถึงอธิบายเหตุผลว่าทำไมผมถึงต้องช้าขนาดนี้และผมอยากจะขอโทษทุกคนขอโทษที่คนที่ติดตามนะครับโอเคครับ เผอิญว่าผมเป็นคนพูดตรงๆนะครับมันไม่ใช่สไตล์ที่ผมตั้งใจอยากจะพูดให้แบบเป็นจุดขายว่าเป็นเด็กบ้านนอกพูดตรงๆอะไรอย่างนี้นะทำให้แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ <laughs> เพราะว่ามันคือตัวกูเองเนี่ยมันคือตัวผมเองนี่แหละ <laughs> มันคือตัวผมผมจะไปดัดจริตพูดทำไมผมจะไปครับครับนี่ทำให้เป็นสไตล์ <laughs> มันคือตัวผมผมก็พูดแบบนี้แหละนะครับว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกจริงๆอ่ะมันก็ต้องไปสร้างภาพอะไรมันไม่ต้องสร้างภาพให้เป็นเอกลักษณ์อะไรนะครับสำหรับผู้ที่มาแซวมาอะไรก็นะครับอธิบายไปตามนี้นะครับว่าไม่ได้อยากสร้างภาพเป็นเด็กบ้านนอกเป็นอะไรหรอกนะเพราะว่า เป็นเด็กกูเป็นเด็กบ้านนอกจริงๆอ่ะ <laughs> ก็กูคนบ้านนอกจริงๆอ่ะ <laughs> กูจะสร้างภาพทำไมเนาะทำไมต้องพูดแบบ ทำไมต้องพูดแบบบ้านๆล่ะ ไม่พูดให้เพราะๆหน่อยเหรอบางคนก็แซวเนาะทำไมไม่พูดแบบงั้นหมอดูเป็นหมอดูบ้านๆก็พูดเพราะๆก็ได้ ผมก็พูดของผมนี้แหละนะเหมือนภาษาที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนั่นแหละเหมือนคุณนั่นแหละคุณบางทีคุณก็พูดอยู่กับบ้านคุณก็พูดยิ่งกว่านี้อีกมั้งเนาะ I E I E I นั่น I นี่ I หน้านั่นหน้านี่นะ อย่าเราไม่ต้องผมดูดวงกันผมไม่ดัดจริตหรอกนะผมออกบน YouTube ผมไม่ดัดจริตหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของผมนะครับโอเคครับ อันนี้เหมือนมาระบายเลยเนาะไม่ใช่แต่คือพูดให้ฟังเฉยๆสำหรับผู้ที่ไม่เข้าใจบางคนที่ไม่เข้าใจนะครับเอาเข้าเรื่อง <laughs> นอกจากจะนานแล้วยังแพร่มอีกต่างหากเนาะต้องมีคนแอบแซวแล้วล่ะ การงานชาวราศีกันเดือนนี้เดือนเมษา ผมได้ไพ่ที่ดีนะครับคือได้ไพ่ที่ดีเดี๋ยวความจริงอะผมดูดวงนะผมจะไม่หยิบหมายถึงว่านอกเหนือจากการดูดวงส่วนตัวนะครับผมจะไม่หยิบไพ่ให้ ลูกค้าหรือให้คนฟังคลิปได้ดูสำหรับดวงรายเดือนเนาะผมไม่เคยหยิบให้ดูนะแต่วันนี้ขอพิเศษหน่อยที่จะหยิบไพ่ใบนี้ให้ดู เรื่องการงานผมได้ไพ่ใบนี้ ซึ่งถ้าใครเคยดูดวงส่วนตัวกับผม จะรู้ว่าไพ่ใบนี้หมายถึงอะไร ใช่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงและการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงและการโยกย้ายทางด้านการงานไพ่ใบนี้นะครับให้ดูอีกทีให้ดูอีกที เพราะไม่เคยให้ดูมาก่อนสำหรับดวงรายเดือนนะครับ ไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงและการโยกย้ายการทำงานเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนที่ทำงานหรือ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปในทางที่ดีนะครับเป็นไปในทางที่คุณพอใจเป็นไปในทางที่คุณต้องการถ้าคุณวาดหวังคุณคาดหวังหรือคุณเดินเรื่องอะไรมานานแล้วอยากจะโยกย้ายอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะได้รับสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับการงานหรือได้รับสิ่งที่ดีเกี่ยวกับการงานที่คาดหวังไว้เดือนนี้มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีแน่นอนเกิดขึ้นกับคุณมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนในเดือนนี้นะครับ ไม่ว่าจะอยากย้ายที่ทำงานไม่ว่าจะอยากย้ายโต๊ะทำงานอยากย้ายตำแหน่งอยากย้ายห้องทำงานอยากทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปในทางที่ทำให้การงานของเราก้าวหน้าขึ้น มันมีโอกาส ที่ภายในเดือนนี้เดือนเมษาเนี่ยชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายน จะมีโอกาสได้รับสิ่งเหล่านั้นทำให้เราภาคภูมิใจทำให้เราสบายใจทำให้เราโล่งใจว่า ในที่สุดก็มาถึงตรงนี้ในที่สุดก็ได้ดังที่เราหวังในที่สุดก็เกิดความพึงพอใจนะครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับบางคนแต่สำหรับบางคนที่ถ้าดูดวงไปแล้วมันไม่ตรงมันไม่ได้ย้ายตำแหน่งสักทีมันไม่ได้ไปไหนสักทีก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับในการชมและรับฟังเพราะว่าบางคนทำกรรมทำเวรมาไม่เหมือนกันนะครับบางคนแม่งกลั่นแกล้งเขาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยกลั่นแกล้งทำลายคนอื่นทำลายชีวิตสัตว์ทำลายนู่นทำลายนี่โกงเขาบ้างอะไรเขาบ้างแล้วมาถึงตอนนี้อยากย้ายตำแหน่งอยากเลื่อนขั้นอยากเลื่อนตำแหน่งอยากมีสิ่งดีๆพอหมอดูบอกว่ามันดีก็คิดว่ามันจะดีแต่พอหมอดู แล้วตัวเองไม่ได้โยกย้ายตำแหน่งจริงก็มาด่าหมอดู นั่นต้องด่าตัวเองก่อนไหมต้องด่าตัวเองก่อนไหมว่าแต่ก่อนตัวเองทำอะไรมาถึงบอกไงหลักศาสนาพุทธทำอะไรไว้นานแค่ไหนมันก็ย้อนกลับมาหาคุณนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำดีมาตลอดเป็นคนดีมาตลอด และไม่เคยทำร้ายกลั่นแกล้งรังแกใครฟังดวงตรงนี้แล้วได้รับกำลังใจก็ผมก็ขอให้กำลังใจคุณมากๆขึ้นขอให้คุณได้โยกย้ายตำแหน่งขอให้คุณได้ประสบความสำเร็จดังที่หวังถ้าคุณอยากย้ายไปไหนแต่ถ้าคุณไม่อยากย้ายผมคิดว่างานของคุณก็จะดีเหมือนเดิมแหละดีขึ้นนะครับไม่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้หรือไม่มีอะไรไม่สบายใจในการทำงานเดี๋ยวนี้จะมีสิ่งอะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันโอเคขึ้นว่ะเรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปแล้วหรือว่าอะไรต่างๆมันแบบ ปลด อะไรบางอย่างที่แย่ออกไปบางทีทำให้เราสบายใจเกี่ยวกับการงานนะครับในเดือนนี้สำหรับชาวราศีกันย์ผู้ที่เกิดในเดือนกันยา โอเคครับ อย่างที่บอกนะว่าราศีกันย์ ผมดูทุกคลิปผมบอกเลยว่าผมยึดเดือนไทยคุณเกิดเดือนกันยาผมไม่สนว่าต้นเดือนปลายเดือนหรือกลางเดือนผมตีให้คุณเป็นราศีกันย์หมดนะครับคุณเกิดเดือนกันยาคุณก็ดูคลิปราศีกันย์ของผมผมยึดตามเดือนไทยนะครับผมไม่ได้อิงหลักนู่นนี่นั่นมันหลายอย่างหลายเรื่องนะครับ ส่วน ผู้ที่ เมื่อกี้พูดถึงผู้ที่ทำงานประจำนะ ส่วนผู้ที่ทำอาชีพอิสระ ค้าขายหรืออาชีพที่เป็นเจ้านายตัวเองหรือค้าขายหรือมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะครับขอเพียงคุณตั้งใจและพยายามไม่ใช่ว่าพอเจออุปสรรคแล้วก็บอกว่าโอ้ยเหี้ยหมอดูไม่แม่นเลยคุณยอมแพ้ตั้งแต่เห็นอุปสรรคแล้ว นะคุณยอมแพ้ตั้งแต่เห็นอุปสรรคแล้วเพราะว่าคุณมาเชื่อหมอดูตั้งแต่แรกอ่ะคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองผมเคยพูดกับลูกค้าทุกคนว่าคุณอย่ามาเชื่อผมขอให้ฟังดวงแล้วเชื่อมั่นในตัวเองอย่าเชื่อว่าหมอดูพูดอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนี้อย่าเชื่อว่าหมอดูพูดอย่างนี้จะต้องเป็นอย่างนั้น งั้นคุณก็งมงายที่คุณก็งมงายแล้วคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเองแต่คุณเชื่อในหมอดูอ่ะ ขนาดผมยังไม่อยากให้ ผมเป็นหมอดูแท้ๆนะผมยังไม่คิดจะโปรโมตตัวเองว่าต้องเชื่อผม ผมยังบอกคุณเลยว่าคุณอย่าเชื่อผมคุณอย่างงมงาย ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองดวงฟังเป็นวิทยาทานเฉยๆจะดีหรือร้ายฟังเป็นวิทยาทานดีก็เป็นกำลังใจให้แต่ถ้ามันร้ายก็ไม่ต้องสนใจมันเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณทำการค้าหรือมีธุรกิจส่วนตัวมันมีโอกาสที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดขายเพิ่มขึ้นหรืออะไรต่างๆ ที่กำไรเพิ่มขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบโอ้เราคาดหวังว่าอยากจะทำนู่นหรืออยากจะทำอาชีพตรงนี้หรืออยากจะค้าขายไอ้อย่างนี้สักทีแต่เราไม่มีโอกาสที่จะทำได้ เดือนนี้ได้ค้าขายในสิ่งที่ต้องการหรือได้จับธุรกิจที่ต้องการแน่นอนนะครับไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงให้ดูอีกที เปลี่ยนแปลงด้านการงานที่ดีนะครับมันคือการเปลี่ยนแปลงเลยแหละ ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนถ้ายังขายของเดิมๆอยู่หรือทำธุรกิจแบบเดิมๆอยู่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ก็อาจจะหมายถึงว่ามี ข่าวดีหรือมีอะไรที่มาแบบ กระตุ้นยอดขายหรือมีอะไรที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกิจเราให้มันจากหน้ามือเป็นหลังตีนเอ้ยจากหน้ามือเป็นหลังมือคือให้มันดีขึ้นนะถ้าสมมติว่ามันยังแย่มันงอนแง่นอยู่เดือนนี้มันก็อาจจะมีการพลิกฟื้น การพลิกฟื้นคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมนั่นแหละมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะครับขอให้กำลังใจสำหรับผู้ที่ทำการค้า และธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่เป็นเจ้านายตัวเองอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างขึ้นมากับคุณหรือมีสิ่งดีๆที่คนอื่นมามอบให้คุณเนี่ยทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านการค้าหรือธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่ทำอยู่ประจำของตัวเองนะครับคืองานที่เป็นเจ้านายตัวเองนะ เรามีช่องทางอะไรที่ดีเพิ่มขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับ โอ้ หายใจไม่ทัน <laughs> หายใจไม่ทัน <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงยิ่งไม่ค่อยสบายอยู่ การเงินเหรอ การเงินค่อนข้างดีนะฮะการเงินค่อนข้างดีการเงินก็ได้ไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับ คือ ถ้ายอดขายดีถ้าอะไรมันดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นมันก็เกี่ยวพันกับการเงินนะเนาะ มันก็ทำให้การเงินของคุณมีเสถียรภาพดีขึ้น คือถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเงินมีทองติดตัวเดือนนี้ก็อาจจะมีช่องทางอย่างที่พูดไว้ว่าการงานสัมพันธ์กับการเงินนะครับถ้างานดีเงินก็ต้องดีตามด้วยถ้าคุณเป็นคนขยันขันแข็งและถ้าคุณพยายามจะสร้างเป้าหมายของคุณ หรือพยายามทำยอดขายเกี่ยวกับการงานของคุณธุรกิจการค้าของคุณเนี่ย เงินมันก็ต้องสะพัดขึ้นเงินมันก็ต้องดีขึ้นฐานะการเงินของคุณหรือสภาพการเงินสภาวะการเงินของคุณภายในเดือนนี้มันจะอบอุ่นขึ้นมันจะแบบโล่งขึ้นหรือแบบไม่ถึงกับมีเงินมากมายก่ายกองบางคนก็ไม่ได้มีเงินมากมายก่ายกองแต่ว่า มันมีเงินพอใช้จ่ายมันมีเงินพอให้หมุนได้มันมีเงินให้เอาตัวรอดในเดือนนี้มีเงินให้เหลือใช้มีเงินให้พอเหลือเก็บมีเงินที่ทำให้อุ่นใจในเดือนนี้นะครับ ไม่อยากจะบอกนะว่ามีโอกาสถูกหวยหรือเปล่าแต่ว่าไพ่ใบนี้มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะว่า จะมีลาภลอยเล็กๆน้อยๆเข้ามาแต่ไม่ได้บอกว่าให้งมงายนะไม่ได้บอกให้ไปแทงหวย นะครับไม่สนับเพราะไม่สนับสนุนเลยนะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่ามีโอกาสนิดๆหน่อยๆนะครับก็ลองดูแล้วกันนะไพ่การเงินมันค่อนข้างดีสำหรับคุณในเดือนนี้นะครับ บางคนที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็บางทีก็อาจจะได้รับการผ่อนผันได้รับการผ่อนปลนทำให้เกิดความสบายใจทางการเงินมากขึ้นหรือบางคนใครติดหนี้คุณไว้เขาก็เอามาคืนให้คุณคือมันมีการเปลี่ยนแปลงด้วยใช่ มันมีไพ่การเงินมันค่อนข้างดีไงมันหมายถึงโชคลาภที่จะเข้ามา บางคนก็มียอดขายที่ดีขึ้นบางคนก็ได้รับโบนัสบางคนก็โอ้ยคือการงานการเงินมันค่อนข้างดีนะสำหรับชาวราศีกันในเดือนนี้นะครับผมขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะครับถ้าใครยังท้อแท้อยู่ฟังดวงตรงนี้ก็อย่าเพิ่งงมงายอย่าเพิ่งดีใจจนเกินเหตุนะครับให้พิจารณาว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ตามที่ผมพูดไหมบางคนก็ไปขอทานนะครับขอทานแล้วก็นั่งอยู่ข้างถนนน่ะนั่งดูเขาเล่นโทรศัพท์มือถือไปเผอิญมึงเงยหน้าเห็นตัวเองเห็นเขาดูคลิปราศีตัวเองพอดีดีใจใหญ่เลย คุณยัง แบมือขอเงินเขาอยู่เลยนะคุณยังแบมือขอเงินไม่ใช่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่เพราะว่าผมดูถูกหรือผมไม่สงสารนี่แหละผมสงสารแหละผมถึงแบบอยากจะพูดว่าถ้าคุณยังแบมือขอเงินเขาคุณยังเป็นขอทานยังแบมือขอเงินนั้นถ้าคุณมีมือมีเท้า นะครับ คุณก็ไม่มีวันได้ในสิ่งที่คนอื่นเขาได้กันหรอกนะครับ นะครับ แต่ผมไม่ได้ดูถูกอาชีพไหนๆนะครับผมเห็นใจนะครับผมคือผมเห็นใจเขาแหละแต่ว่าบางคน เขามีมือมีเท้าจริงก็คิดว่าบางคนมีมือมีเท้าจริงแต่เขาไม่ได้รับโอกาสทางสังคมเนาะอันนี้ก็น่าสงสารอย่างขอทานหรืออย่างคนเร่ร่อนนะบางทีเขาแบบ ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีโอกาสที่จะดีๆทางสังคมอะไรเงี้ยมันก็อย่างว่าเนาะถึงได้บอกไงว่า108,000 คน เป็นพันเป็นหมื่น70 กว่าล้านคนในประเทศไทยเนี่ย ดวงเนี่ย มันไม่เหมือนกันทุกคนหรอกนะครับบางคนก็เป็นขอทานบางคนก็เป็นเศรษฐีเกิดวันเดือนปีเดียวกันเดือนเดียวกันราศีเดียวกัน มันโอกาสทางสังคมมันแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นหมอดูบอกเลยว่าอย่างมงายในคำพูดของหมอดูหมอดูทุกคนล้วนหว่านแห นะครับหมอดูทุกคนล้วนหว่านแหในการดูดวงนะครับมันต้องถูกสักคนมันต้องโดนสักคนใช่ไหมล่ะ70-80 ล้านมันต้องโดนสักคนพูดไปเงี้ยมันก็ต้องโดนสักคน ถึงได้บอกไงอย่างมงายกับหมอดูนะครับนี่คือคำเตือน ให้คุณมีสติ นะครับ ส่วนความรักนะจ๊ะความรัก คนโสดหรือเอาคนไงก่อนดีวะเนี่ยเอาคนมีคู่ก่อนแล้วกันนะคนมีคู่ก็ความรักเดือนนี้มีความสุขดูท่าว่าจะมีวี่แววของการที่จะมีความสุขขึ้นกว่าเดิม เดือนที่แล้วเป็นยังไงไม่รู้นะเดือนที่แล้วเป็นยังไงก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเคยดูไปเป็นยังไงแต่เดือนเนี้ย มันเหมือนจะมีแบบมีปัญหาไกลๆนะคนที่มีคู่อะสำหรับชาวราศีกันย์มันเดือนนี้มันเหมือนมีปัญหาอะไรไกลๆอยู่บางอย่าง เป็นสะเก็ดแผลเล็กๆอยู่อะนะครับแต่พอผ่านเข้าช่วงกลางเดือนขึ้นเป็นต้นไปอะเหมือนคุณจะเกาสะเก็ดแผลออกไงหรือเอาฮีโรดอยทาจนสะเก็ดแผลมัน เบาบางลงหรือมันหายลงก็คือว่ากลับมา ค่อยๆดีขึ้นนะครับภายในเดือนนี้นะแต่ช่วงต้นเดือนเลยช่วงระยะนี้มันค่อนข้างดูมันเหมือนมันก็ท่อนกระแท่นเล็กน้อยแต่ว่าพอผ่านกลางเดือนเข้าไปเนี่ยมันก็จะสะเก็ดแผลมันก็จะร่อนออก จากที่ทะเลาะกันจากที่งอนกันอยู่อะไรกันอยู่ก็จะกลับมาค่อยๆดีขึ้นนะครับ ส่วนผู้ที่ ตกอยู่ในภาวะรักสามเศร้า เดือนนี้เหรอ อึดอัดนะครับมันเหมือนมันอึดอัดนะมันอึดอัดมันเรายังไม่ได้ดั่งใจเท่าที่ควรเรายังไม่ได้สิ่งที่คนรักจะมอบให้เราหรือเรายังไม่ได้สิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งจะมอบให้เราอย่างเต็มที่มันเหมือนมันจะมีความสุขอะแต่ว่า ขอไปครับ เหมือนจะมีความสุข แต่ว่ามันยังสุขไม่แท้นะครับ คือว่ามันก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะสำหรับชาวราศีกันที่มีภาวะมือที่3อยู่ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นคือว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นมือที่3ในครอบครัวเขาหรือเป็นมือที่3ในครอบครัวคนอื่น คนคนนี้หมายถึงว่าแฟนคุณคนนี้ก็จะให้ความรักคุณได้ ในระดับหนึ่งได้ที่ในระดับที่คุณพอใจในระดับหนึ่งแต่ว่ามันไม่สุดอย่างที่คุณตั้งใจไว้คุณคิดว่า เดือนเนี้ยหรือสงกรานต์เนี้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้มีความสุขกันได้มีอะไรกันมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ก็คือก็ได้แหละแต่ว่าเรา พอถึงเวลาจริงๆอะมัน ไม่สุดว่ะมันแบบ มันเหมือนมันยังติดอะไรอยู่บางอย่างเนี่ยซึ่งคุณก็ต้องทำใจในสภาวะมือที่3อยู่แล้วเหตุการณ์มือที่3เนี่ยมันต้องคุณต้องทำใจอยู่แล้วแต่ถ้ากลับกันล่ะถ้าสมมติว่าคุณเป็นตัวจริงแล้วมีมือที่3เข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยไม่ว่าจะเข้ามาทางคุณหรือเข้ามาทางแฟนคุณนะ คุณก็ให้ความรักให้ความสุขกับมือที่3ได้ไม่เต็มที่เช่นกันนะครับหรือให้ความสุขกับคนที่เป็นแฟนตัวจริงได้ไม่เต็มที่คือมันไม่เต็มที่ทั้งนั้นแหละคือมันภาวะมือที่3อ่ะมันต้องถูกแบ่งต้องถูกแชร์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ จากที่คนสองคนจะให้กันมีความรักดีๆมอบให้กันเต็มที่แต่พอมีอีกคนนึงแถมเข้ามามันก็ต้องแชร์มันก็ต้องมีการแชร์ออกไป ทั้งแชร์ทั้งความรู้สึกแย่และความรู้สึกดีมันวนอยู่ใน3คนเนี้ย คิดว่ามันยังไงมันก็ไม่ ได้เป็นที่ต้องการของใครหรอกเรื่องมือที่3นะครับเพราะฉะนั้นมันแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ร้ายไงมันไม่ได้ร้ายมันไม่ได้แตกหักไม่ได้อะไรก็คือว่ามันยังพอไปได้แต่ว่ามันไปได้แบบ ต้องถอนหายใจนะครับ <laughs> นะน่าจะเข้าใจนะส่วนคนโสดผมคนโสดอันนี้ผมเชียร์คนโสดนี่ผมเชียร์เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่ โอ้ นะครับมีโอกาสที่ได้เจอความรักที่เราแบบ ปิ๊งหรือเราแอบชอบใครมานาน เดือนนี้มีโอกาสที่จะมีความคืบหน้าหรือถ้าไม่มีแฟนเลยสดๆเลยสดๆเลยเดือนนี้มีโอกาสได้เจอคนที่แบบปิ๊งปังนะครับและมีโอกาสที่จะแบบ เกี่ยวกันติดด้วยนะมีโอกาสเกี่ยวกันติดด้วยผมบอกอย่างนี้เลยนะผมใช้คำนี้เลยมีโอกาสที่จะเกี่ยวกันติดด้วยนะครับ ก็เป็นแนวทางที่ดีสำหรับคนโสดนะครับขอให้กำลังใจว่าถ้ายังเหงาใจนะก็มีโอกาสที่ดีนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วก็ ต้นเดือนมันยังเป็นเหมือนแบบยังแบบมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เรื้อรังอยู่หรือมีอะไรไม่ค่อยสบายใจแต่พอผ่านเข้ากลางเดือนไปก็จะแบบค่อยๆดีขึ้นแต่ส่วนพวกที่เป็นมีปัญหามือที่3ก็อย่างที่บอกนะมัน <sighs> นะมันยังพอไหวแหละแต่คือว่ายกมือข้างนึงยังไหวครับมือสั่นนะแต่ว่าปากก็ <sighs> อย่างเงี้ยนะประมาณนี้นะครับส่วนคนโสดผมเชียร์เลยคนโสดมีโอกาสที่ดีคนโสดมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากที่รับฟังจนจบนะครับ ขอให้ชาวราศีกันทุกคนมีความสุขโอ้คลิปราศีกันนี่นานนะเนี่ยเพราะบ่นไปซะเยอะไงโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับขอให้ผ่านเดือนนี้ไปเดือนเมษายนนี้ขอให้ชาวราศีกันมีความสุขแล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยครับสวัสดีครับ